โคตรปวดเลย ทรมานมาก ท้องบิด ทั้งคืนเลย บิดจนไส้อักเสบ ผมต้องตัดลำไส้ทิ้ง วันนี้ วันนี้วันที่สี่ อยู่โรงพยาบาลสี่วันแล้ว เป็นตั้งแต่วันที่สิบสอง วันนี้ก็วันที่ สิบห้าแล้ว อืม ผ่าตัดตั้งแต่วันที่สิบสองเลย ไม่น่าเชื่อว่าการกินมาม่ากับนมแพะ จะทำให้เราลำไส้หายนะทุกคน ลำไส้โดนตัดเพราะการกินมาม่ากับนมแพะ ไม่น่าเกี่ยวกันเลย แต่มันก็เป็นเรื่องจริง โดนมาแล้ว ได้ถึงได้มาอยู่โรงพยาบาลนี่ไง โอ้โห เจ็บสุดๆ
มีอะไรให้กินบ้างหมอ
<laughs>
ดูไว้จะได้ทำอะไรที่ก่อนกินได้
ข้าวต้มไหม อืมข้าวต้มสาคูเผือก
โอ้ยถ้าสาคูกินได้กาแฟก็กินได้
ไข่เค็ม
เดี๋ยวเอากลับบ้านด้วยนะไข่เค็ม
ให้มันอยู่ที่นี่แหละ
อันเนี้ย
แล้วก็หมูไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยก็กินได้หมดแล้วนี่
นะอืม
กินได้แล้วนี่
กินได้หมดแล้วกินของแข็งได้
กินของแข็งได้
อ๋อ
โหนิสัยไม่ดีเหลือไข่ขาวไว้ทำไม
เค็ม
ไข่เค็มไม่ไข่หวานกินเสร็จแล้วเหรอ
อืม
ออกไปแล้ว
นะนั่นแหละแล้วก็ไว้ซอกซอกเตียงอะ ผมก็พาทุกๆคนนะครับไปท่องเที่ยวที่นั่นที่นี่ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับจน ลืมตัวเองไปนะครับว่าตัวเองเนี่ยอายุเยอะแล้วอายุ สี่สิบสาม แล้วนะครับปีนี้ก็ สี่สิบสาม กว่าแล้ว สี่สิบสาม ได้หนึ่งเดือนแล้วครับ ก็เริ่มมีอายุขึ้นแล้วครับอีกไม่กี่ปีผมก็จะห้าสิบแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะมาบอกทุกๆคนผ่านคลิปวิดีโอนี้ครับว่าพอคนเราเนี่ยเข้าสู่อายุเลขสี่ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องการกินนะครับเรื่องการกิน ผมเนี่ยเข้าโรงพยาบาลก็เพราะว่าผมเนี่ยกินมาม่า กับ นมแพะครับทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามาม่ากับนมแพะก็มีผลกับลำไส้ของผมด้วยนะครับซึ่งเหตุการณ์ต่อไปนี้มันเกิดน้อยคนมากครับ มันกินคู่กันแล้วทำให้ เกิดแก๊สขึ้นมาในลำไส้ของผมแล้วก็ทำให้ปวดท้องอย่างรุนแรงครับอย่างรุนแรงมากๆเลยนะบิดทั้งคืนของวันที่สิบเอ็ดเลยนะครับมันบิดอยู่อย่างนั้นน่ะห้านาทีบิดห้านาทีบิดห้านาทีบิดแล้วมันก็ไม่มีการผายลมนะครับหรือพูดง่ายๆเลยก็คือตดนั่นเองนะ <laughs> ไม่มีการตดหรือไม่มีอะไรที่มันจะช่วยให้แก๊สมันออกมาเลยครับมันอยู่อย่างนั้นนะครับจน ลำไส้ของผมมันบิดบิดทั้งคืนจนลำไส้อักเสบนั่นเองนะครับแล้วก็ วันที่สิบสองเนี่ย ผมก็ทนไม่ไหวครับทนไม่ไหวก็ไปที่โรงพยาบาล พอไปโรงพยาบาลแล้วหมอก็ตรวจนั่นตรวจนี่นะครับแล้วก็เอ็กซเรย์ผมว่ามีอะไรสิ่งแปลกปลอมอยู่ข้างในหรือเปล่าแล้วก็ฉายสีลงไปด้วยนะครับปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าเป็นลำไส้อุดตันนะครับมันจะมีลำไส้เล็กครับมันจะอุดตันตรงผังผืดนิดนึงนะครับเขาก็ทำการ ผ่าตัดเลยนะครับผ่าตัดผมเลยแล้วก็ตัดลำไส้ทิ้งไปแล้วก็ตัดไส้ติ่งของผมไปด้วยนะครับไส้ติ่งมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะฮะเวลาเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ คุณหมอเขาจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องไส้ติ่งนั่นเองนะครับจะได้ตัด สาเหตุไส้ติ่งออกไปเลยนั่นเองเพราะว่าไส้ติ่งเขาตัดทิ้งไปด้วยครับแล้วก็ตัดลำไส้ของผมบางส่วนไปแล้วก็เย็บเข้าต่อกันนั่นเองนะแล้วก็ผมก็อยู่โรงพยาบาลไม่ได้กินข้าวสามวันเต็มๆครับสามวันเต็มๆเลยเพิ่งจะเริ่มกินข้าวได้วันที่สี่นั่นเองก็ ทรมานมากครับทุกคนสาเหตุมันก็ เกิดจาก การกินเรื่องการกินนั่นแหละนะครับไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกมันเป็นเรื่องการกินครับพอกินเราเรากินเอ่ออาหารที่มันแบบ คิดว่ามัน มีประโยชน์ต่อร่างกายครับนมแพะนมแพะผมว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะแต่ว่าเอ่อร่างกายของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับเวลากินอะไรไปปุ๊บร่างกายของเราก็จะมีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันออกไปนะของผมก็จะเป็นแก๊สครับเป็นแก๊สเยอะดันขึ้นมาจนทำให้ลำไส้มัน เอ่อ ตีบตัน อุดตัน แล้วก็บีบรัดจนลำไส้มันอักเสบนั่นเองนะครับ อืม ก็นั่นแหละ ก็สูญเสียลำไส้ไปนิดหน่อยครับ <laughs> ใครที่เป็นวัยเดียวกับผมนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องการกินด้วยนะครับ กินอะไรแปลกๆ กินอะไรที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยก็เพลาๆลงบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องนมก็เหมือนกันครับ เรื่องนม ถ้าวัย สี่สิบ ไปแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะกินเหล้ากินเบียร์กันใช่ไหม แต่ของผมนี่ไม่ได้ไม่เป็นคนไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ครับ ก็ มากินนมมากินอะไรพวกนี้แทน แต่ว่านมในวัย สี่สิบ เนี่ย แลคโตสต่างๆมันไม่ย่อยครับ การทำงานระบบของลำไส้เนี่ยมันไม่ย่อยนมแล้วนั่นเองนะ เวลากินไปเนี่ยบางคนก็จะท้องเสีย บางคนก็จะมีอาการแปลกๆนะครับ อาจจะอ้วกหรืออะไรก็ได้นะครับ ฉะนั้นวัย สี่สิบ ของ ของ ของเราเนี่ย เพลาๆเรื่องนมลงไปครับ ไม่ได้ ไม่ได้บอกทุกคนว่าเลิกกินนมนะครับ เพราะว่าร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันนะ เออ บางคนก็กินนมแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ โดยทางการแพทย์แล้วเนี่ย เวลาเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย แลคโตสในการย่อยต่างๆนะครับ ระบบการย่อยต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วนั่นเองนะ อืม จะกินอะไรหนักๆเหมือนสมัยหนุ่มๆก็ไม่ไหว <laughs> มันจะย่อยลำบาก มันทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นั่นเอง ตอนนี้ก็เริ่มหายดีแล้วก็ เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้แผลก็เริ่มแห้งแล้วนะ แล้วก็สามารถที่จะแรดได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Big C Extra นะครับ เพชรเกษมนั่นเอง ตอนนี้ก็ อยู่กับน้องผักบุ้งเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ที่ยาโยอินะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำชาเขียว นี่แก้วละสี่สิบบาท อืม ชาเขียว ห่างเหินกับคุณผู้ชมไปนานเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ เราไม่ค่อยได้อัปเดต ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ ต้องขออภัยด้วย มีแผนว่าจะไปนั่นมานี่นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่ ก็ต้องมาล้มป่วยกันก่อนกระทันหันครับ ก็เดี๋ยว เอ่อ ถ้ามันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวผมก็จะกลับมา พาทุกๆคนไปเที่ยว เหมือนเดิมนะครับ อืม หวังว่ายังไม่ ยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่ลืมกันนะ
พี่กรณ์ไปช่วงไหนบอกด้วย
นี่ ก็เป็นช่วง
สงกรานต์พอดี
สงกรานต์พอดีครับเอ่อ
หยุดยาว
หยุดยาวสงกรานต์
ชาวบ้านชาวบ้านเขาไปฉลองสงกรานต์กันที่อื่น พี่กรณ์ไปฉลองสงกรานต์ที่โรงพยาบาล
อืม ตอนแรกนะทุกคนมันมีงานวัดไร่ขิง ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปที่วัดไร่ขิงนะ แต่โดน โดนไปซะก่อน อ๋อ มาแล้วนะครับ นี่ อ๋อ อันนั้นคือมิโซะ
มิโซะซุปมิโซะ
ซุปมิโซะ
อันนี้เป็นกิมจิ
อันนี้เป็นกิมจิ
เดี๋ยวจัดการเองอันนี้ อันนี้เป็น
อ่า อันนี้เป็นสลัดผัก อันนี้
และอันนี้เป็นพี่ต้นสั่งอะไรไป
เอ่อ หมู หมูข้าวหน้าหมูทอด
ไม่ใช่ไก่ทอดเหรอ
หมู
หมูทอดเหรอ
โอ้
อุ้ย
หมูทอด นี่ครับ
ฟันออกกล่อง
<laughs> อันนี้ทั้งร้านเราก็อยู่แค่ร้านเราเจ้าเดียว
มีลูกค้าอยู่แค่เรา
<laughs> อันนี้คืออะไร
อันนี้สั่งไปเป็นข้าวหมูผัดซอส
ข้าวหมูผัดซอส
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
จะเผ็ดนิดนึง
อืม
อืม ยังไม่รู้ว่าอร่อยไหม
ข้าวหมูผัดซอสญี่ปุ่นนะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงตรงนี้ นี่คือสลัด กิมจิ ไข่ลวก แล้วก็ซุปมิโซะ
มิโซะ
อ่า เหมือนเดิมนะครับ ให้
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 ให้ให้เด็ด
ฉลอง ฉลองหายป่วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องกินของดีหน่อย อ่า
บำรุงหน่อยช่วงนี้
บำรุงหน่อย บำรุงหน่อย
อุ้ย ข้าวเยอะมากเลยแต่หมู เอ้ยอย่าพูดเลย
<laughs> งั้นกินกันเลยดีกว่านะ
กินเลยอุ้ยมีต้นหอมญี่ปุ่นด้วยนะ
เออ
อืม
อร่อย
อืม
ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็จะพาทุกๆคนไปท่องเที่ยวกันนะครับ ไปท่องเที่ยวกัน ไปดูบรรยากาศ พาทุกๆคนไปชมนั่นชมนี่เหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้หนีไปไหนนะ ช่วงนี้ก็รักษาตัวอยู่ครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย